ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปี มอบโบนัส 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์วันนี้ผ่อนนานสูงสุด 2 ปี มอบส่วนลด 15,000 บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ คือวันเสาร์ยูไนเต็ดมีเกมเปิดบ้านพบเบรนท์ฟอร์ดที่โอลด์ทราฟฟอร์ดเวลา 3 ทุ่ม แม้เกมก่อนหน้านี้จะผลงานไม่ดี แต่อยากให้แฟนผีพันธุ์แท้ รอเชียร์ให้กำลังใจทีมไปด้วยกัน เนื้อหาที่เรามาฝากกันวันนี้ โอนาน่าเปรียบเทียบกับ เดเคอา ความภูมิใจของพี่ใหญ่คาเซมิโร่ อาหมัดได้รางวัลตอบแทนความทุ่มเทครับ ฮอยลุนกับการทำงานหนักเพื่อแฟนผี ขุมกำลังทีมชาติ เทนฮากต้องตัดสินใจในแผนเกมรุก และก็สัญญาณดีเข้าทางเด็กผีเต็มๆ สามารถเลือกรับชมส่วนที่สนใจตามเวลาที่ปรากฏใต้วิดีโอ หรือจะรับชมทั้งหมดก็ได้ครับแต่รบกวนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาเกี่ยวกับปีศาจแดงทีมรักของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เว็บไซต์ต่างประเทศเปิดสถิติดาบิด เดเคอาเปรียบเทียบกับองเดรโอนาน่าในการออกสตาร์ท10 นัดแรก ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน เดเคอาเสียไป 17 ประตูทำได้ 2 คลีนชีตขณะที่โอนาน่าเสียไป 18 ประตูทำได้ 3 คลีนชีตต้องบอกว่าการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกยากเสมอสำหรับนักเตะหลายๆคนมีทั้งคนที่ผ่านไปได้และกลายเป็นตัวหลักของต้นสังกัด หรือบางคนก็อาจจะผ่านลีกที่แข็งที่สุดไปไม่ได้ครับ ร็อบดอสันรายงานเรื่องโอนาน่าเหมือนกันว่าเจ้าตัวไม่ค่อยอยากจะไปเล่นทีมชาติแคเมรูนในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นช่วงต้นปี 2024 เพราะผลงานส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดไม่ดีตามที่หวังเอาไว้ จึงอยากมุ่งสมาธิไปที่การช่วยต้นสังกัดใหม่มากกว่า ขุมกำลังของแคเมรูนชุดล่าสุดนั้นโอนาน่าอยู่ในทีมครับที่จะลงเตะกลางเดือนนี้เจอกับรัสเซียและก็เซเนกัล แฟนผีบางส่วนยังให้กำลังใจโอนาน่าแต่อยากให้พักไปก่อนในช่วงนี้เพื่อรวบรวมสมาธิ อีกส่วนก็มองว่าเขาอาจจะมีปฏิกิริยาที่ช้าเกินไปในจังหวะการยืนตำแหน่งหรือการเซฟ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องนี้เอง มาดูพี่ใหญ่ในห้องแต่งตัวกันบ้างครับคาเซมิโร่จะติดโทษแบนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดต่อไปเจอโคเปนเฮเกน แต่เขายังลงสนามได้ในเกมพบเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์เพราะคนละรายการกัน ล่าสุดเจ้าตัวเอาชนะใจแฟนๆได้คะแนนโหวตมากที่สุดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสรไปครอง รับผิดชอบเกมรุกและเกมรับครับช่วยประคองน้องๆทำหน้าที่สุดความสามารถในช่วงที่ผู้เล่นคนอื่นบาดเจ็บ น่าคิดเหมือนกันว่าเอริค เทนฮากจะมีการเปลี่ยนแท็กติกหรือไม่เพื่อช่วยแบ่งเบาคาเซมิโร่ในแผงมิดฟิลด์นอกจากพี่ใหญ่ภายในทีมน้องเล็กอาหมัดเดียโลก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลก่อนทำประตูและแอสซิสต์รวมกัน 17 ลูกครับรางวัลนี้แฟนๆเป็นคนโหวตให้ ตอนนี้เจ้าตัวกำลังฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่หวังคัมแบ็กช่วยทีมหลังโปรแกรมทีมชาติช่วงปลายเดือนตุลาคม อาหมัดเป็นนักเตะอีกคนที่เอริค เทนฮากให้โอกาสช่วงปรีซีซั่นแต่บาดเจ็บไปในเกมอุ่นเครื่องชนะอาร์เซนอลที่สหรัฐอเมริกาช่วง 2 เดือนก่อนปีใหม่ครับเป็นช่วงสำคัญเหมือนกันกับโอกาสภายในทีมเพราะถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นและสอดแทรกขึ้นมาได้เนี่ยก็อาจจะถูกปล่อยยืมเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ อีกหนึ่งเรื่องดีแม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจ ในเกมยุโรปและบูสฮอยลุนติดทีมยอดเยี่ยมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของ WhoScored เว็บไซต์ชื่อดังครับซึ่งเป็นนักเตะเพียงคนเดียวของปีศาจแดงที่ติดทีมในสัปดาห์นี้ อีกหนึ่งนักเตะจากพรีเมียร์ลีกก็คือฟาเบนชาจากนิวคาสเซิลช่วยทีมสาลิกาดงถล่มเปเช่ไป 4-1 แบบขาดลอยที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อคืนวันพุธฮอยลุนถือเป็นนักเตะตัวหลักในเกมรุกของทีมที่ตอนนี้ต้องภาวนาให้ไม่เจ็บไม่ป่วยครับเพื่อลงเล่นต่อเนื่อง ตอนต้นฤดูกาลที่เขายังไม่ลงสนามเกมรุกยูไนเต็ดดูไม่ดุดันเท่าตอนนี้ ปัญหาที่หนักกว่าคือเกมรับอย่างที่ทุกท่านทราบว่าตำแหน่งแบ็คอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนลองอะไรใหม่ๆเช่นเอาดาโลมายืนซ้ายและให้อัมราบัตไปยืนขวาหรือไม่ หรือลองวิธีอื่นๆที่จะแก้ด้วยระบบเพราะตอนนี้ขุมกำลังยังไม่พร้อมเช่นเดียวกับผู้รักษาประตูครับที่หลายคนอยากให้เอาทายมายินดีได้โอกาสลงเล่นในช่วงที่โอนาน่าขาดความมั่นใจ อัปเดตเรื่องขุมกำลังทีมชาติกันบ้าง นักเตะปีศาจแดงติดทีมชาติอังกฤษ 2 คนในฟีฟ่าเดย์ที่ลงเตะเดือนตุลาคม หลังเกมพบเบรนท์ฟอร์ดแฟนบอลจะได้เปลี่ยนโหมดมารับชมเกมทีมชาติแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาค้าแรชฟอร์ดอยู่ในทัพสิงโตคำรามชุดนี้ตัวหลักยังอยู่กันครบครับแนวรุกโอเล่วัตกินพร้อมเป็นตัวเลือกเช่นเดียวกับเอ็ดดี้เอ็นคิเตีย โดยมีศูนย์หน้าเบอร์ 1แฮร์รี่เคนเป็นตัวเลือกแรกแดนกลางนำทัพมาโดยจูดเบอร์นิแฮมเดแคนไรท์ อังกฤษมีเกมดวลกับออสเตรเลียในนัดอุ่นเครื่องคือวันศุกร์ต่อเสาร์ที่ 14 ตุลาคม และลงเล่นยูโรรอบคัดเลือกพบอิตาลีคืนวันอังคารต่อพุธที่ 18 ตุลาคมเวลา 01:45 อีกหนึ่งข่าวที่น่าทำให้แฟนๆอยากเชียร์ทีมมากขึ้น ข้อมูลจาก Twitter ตามข่าวยูไนเต็ดหลายที่ยืนยันว่าคอบบี้ไมนูใกล้ฟิตสมบูรณ์แล้วหลังจากซ้อมกับทีมมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนคาดว่าเจ้าตัวจะพร้อมลงช่วยทีมหลังโปรแกรมทีมชาติครับในเกมพบเชลซียูไนเต็ดซึ่งเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดยังเร็วเกินไปการให้สัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากในวันศุกร์น่าจะพอประเมินได้ว่าขุมกำลังของทีมเจอผึ้งน้อยเป็นอย่างไรต่อกันที่บทวิเคราะห์ต่างประเทศพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในแผนเกมรุกที่เอริค เทนฮากต้องตัดสินใจว่าจะกล้า drop บรูโน่ แฟร์นันเดสหรือไม่ที่ฟอร์มยังดูไม่โดดเด่นนักถ้าเทียบกับที่ทุกคนคาดหวัง ถ้าให้บรูโน่เล่นปีกขวาอาจจะไม่ส่งผลดีต่อทีมเท่าไหร่ในแง่ของการเข้าทำครับ แต่ถ้าเล่นตรงกลางเหมือนเดิมน่าจะดีกว่า และทีมจะได้ประโยชน์จากบอล key pass ของเขา ฮันนิบาลที่ได้โอกาสลงช่วงหลังยังไม่มีฟอร์มที่โดดเด่นมากนัก นอกจากเรื่องของพลังงานและการบีบ pressing ทางเลือกที่สามารถทำได้ถ้าจะ drop บรูโน่คือขยับคริสเตียน เอริกเซนขึ้นไปยืนปั้นเกม และขยับเมสันเม้าท์มาช่วยคาเซมิโร่ตรงกลาง โดยให้อันโตนี่ยืนปีกขวาตามตำแหน่งถนัด แต่ถ้าไม่ drop ก็น่าจะเป็นชุดเดิมแบบที่ทุกคนคาดการได้ก็คือพี่คาเซเม้าท์บรูโน่ แรดฟอร์ดอันโตนี่และก็ฮอยลุนครับ มาถึงประเด็นที่น่าสนใจเมื่อวานจากสายข่าวฝั่งอังกฤษเองที่เชื่อมโยงกับตำแหน่งคนใหญ่คนโตภายในทีมแต่ไม่ใช่ตระกูลเกเซอร์ รายงานจาก Independent ครับพูดถึงการแต่งตั้งผู้อำนวยการด้านฟุตบอลเข้ามาเพิ่มเติมทำงานเคียงข้างกับจอห์นเมอร์เทอร์ ซึ่งยังไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าจะแบ่งงานกันแบบไหน แต่ไม่ได้มีรายงานว่าจะย้ายเมอร์เทอร์ไปทำส่วนอื่น คนที่สโมสรกำลังพิจารณาอยู่ก็คืออันเดรีย แบต้าที่ทำงานกับแอตเลติโกมาดริด มีความเชี่ยวชาญเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะสเปอร์และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงก็สนใจผู้บริหารชาวอิตาลีรายนี้เช่นเดียวกัน ถ้าปีศาจแดงต้องการดึงแบต้าเข้ามาทำงานจริง พวกเขาอาจจะต้องเร่งเจรจาและตัดสินใจครับ เพราะว่าแบต้าอยู่กับแอตเลติโกมาดริดมายาวนาน เคยมีส่วนบริหารงานเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิค ช่วยทีมตราหมีในเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 2 ครั้ง ก่อนจะขยับขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาในปี 2017 มีประสบการณ์โชกโชนในการเจรจาซื้อขายนักเตะ และสรรหาบุคลากรที่มีความสามารถ โรดิโก เดปอล มาเตอุส คุนญ่า และนักเตะอีกหลายคนที่เคยค้าแข่งกับทีมตราหมีล้วนผ่านฝีมือการเจรจาของเขา การพิจารณาสรรหาบุคลากรเข้ามาเพิ่มเติมอาจจะเป็นอีกส่วนที่บอร์ดบริหารต้องการทำให้ดีขึ้น ทั้งการซื้อขายนักเตะ การดูแลภาพรวมต่างๆ และก็ทำงานกับโค้ช จอห์นเมอร์เทอร์สร้างความประทับใจได้บ้างในแง่ของการเดินดีลนักเตะตามที่โค้ชต้องการครับ แต่เขายังไม่ได้มีประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญมากนัก ถ้าเทียบกับผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรชั้นนำอื่นๆ จุดนี้น่าสนใจเลยทีเดียว เรื่องนี้สามารถฟังเป็นข้อมูลได้ครับ แต่เพิ่งปักใจเชื่อแบบ 100% ให้รอนักข่าวระดับสูงคนอื่นๆรายงานตามออกมาก่อนนะครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเนื้อหาที่นำมาฝากกันวันนี้ก็แสดงความเห็นกันได้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ